สวัสดีค่ะ มาพบกับจอยนะคะ อีซูซุเมืองนนท์นะคะ วันนี้จอยมาพร้อมกับรถสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรดีๆ มีแต่เฮงให้ลูกค้านะคะ แถมแม็กด้วยนะคะ อันนี้โปรโมชั่นนี้ได้แม็กด้วยนะคะ ใครอยากรู้ว่าแม็กรุ่นนี้คืออะไรนะคะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ด้านหน้าเราก็ สองสี่ห้า สิบแปด นิ้วนะคะ ด้านหลังนะคะ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าพร้อมโหลดนะคะ หน้าสองหลังสาม ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นสี่ประตูตัว S นะคะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้เกียร์ออโต้เลย แล้วก็ภายในเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมา เดี๋ยวจอยดูแลให้ค่ะ
แทนแทนสวัสดีครับพบกับผมนะครับพี่หมีเมืองนนท์นะครับ อ่าวันนี้ผมมาตัวเอารถตัวคอกตู้ แล้วก็หรือว่าจะเป็นรถขนผักนะครับมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นโปรตู้ทึบ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับพร้อมออกรถเครื่อง สามพัน นะครับ ตู้ก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าออปชั่นพวกนี้เป็นเพิ่มเติมนะครับ ติดฟงติดไฟติดชั้นวางของเนี่ยเพิ่มเติมไปนะครับ นี่ก็ถ้าจะอยากได้แบบกูออปชั่นเสริมเป็นชั้นวางของหรือเป็นตะแกรงนะครับก็ลองคุยกับผมได้นะครับหรือถ้าอยากได้ช่วงล่างบรรทุกหนักสี่ตันห้าตันก็ติดต่อผมคุยกันได้นะครับก็ถ้าสนใจยังไงนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับพี่หมีเมืองนนท์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับมาพบกับโต้งอีซูซุเมืองนนท์นะครับวันนี้มากับรถ Space Cab S นะครับ หนึ่งจุดเก้า S มาพร้อมกับ แม็กเวล นะครับ แม็กเวล ขอบ สิบแปด นะครับมาพร้อมกับยางขนาด สองสี่ห้า สี่ห้า และ สิบแปด นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ขอบ สิบแปด เหมือนกันนะครับ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับมาตามสเปคนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับมาพบกับโต้งเมืองนนท์กับโปรแรงๆดีๆแบบนี้นะครับ